สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ผมเก็บของนะครับกำลังกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขับรถกลับบ้านออกจากตลาดมาแล้วนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งจะถึงที่พักนะครับ ก็วันนี้สรุปยอดขายนะครับ สรุปยอดขายก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับยังเงียบเหมือนเดิม แต่ก็มาตรฐานตลาดนี้ยังสูงอยู่นะครับ ก็คือไม่เคยต่ำกว่า600นะครับ ตลาดนัดเย็นที่ อำเภอโพชัยนะครับ ก็คือตลาดนัด มันเป็นตลาดสดนะครับ หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลชัยวารีหรือเขาเรียกง่ายๆว่า ตลาดนัดโพชัยนะตอนเย็นวันศุกร์นะครับ ก็ไม่เคยต่ำกว่า600นะครับ เคยสูงสุดที่700กว่าบาท แต่ว่าต้องรอดูหน้าแล้งจริงหน้าแล้งหน้าร้อนจริงๆว่ามันจะไปที่ไหน ช่วงนี้คนปิดเทอมด้วยนะครับ เด็กปิดเทอมด้วย แล้วก็เป็นฤดูกาลเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ แต่ยอดขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเมื่อเช้าก็ได้มา เมื่อเช้ามันเย็นเย็นนิดๆนะคนก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ที่บ้านคำบุงนะครับ ในหมู่บ้านผมเองกันแหละ <laughs> เมื่อเช้า230 บาทนะไม่ตั้งไว้300ไม่ถึง <laughs> มันเคยขายได้400กว่าบาท ที่ตลาดเช้าคำบุง ตั้งไว้300ไม่ถึง300ก็ได้230เย็นนี้ได้610 บาท เมื่อกี้นะฮะ610 บาท610 บาท600บวกกับอีก200ก็เป็น810 บาทบวก ก็เป็น840ใช่ไหม840 บาทวันนี้ขายน้ำอ้อยได้840 บาทนะครับ ก็ โอเคฮะวันนี้ก็ถือว่ายังมีเงินเข้านะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย ตอนเช้าก็ตื่นเช้ากลางวันก็ปอกอ้อยแล้วก็ ตอนเย็นก็มาขายนี่ วันนี้ขายทั้งเช้าขายทั้งเย็น2ตลาดนะครับ ในฤดูกาลที่ เกี่ยวข้าวนะครับ ในฤดูกาลเกี่ยวข้าว ก็ยอดก็ลงมาประมาณหนึ่งนะครับ ยอดขาย ก็สู้ๆครับ แต่ถามว่าถ้าเรามีอ้อยของตัวเองนะ ถ้าเป็นอ้อยของตัวเองโดยที่ไม่ต้องลงทุนไปซื้ออ้อยเขาเนี่ย เราซื้อแต่ขวดซื้อ มีค่าน้ำมัน นิดหน่อยอะไรพวกเนี้ยนะครับ มีค่าหลอดค่าถุง อะไรพวกเนี้ย นะครับ ผมว่า อยู่ได้นะวันละ800กว่าบาท ผมว่าอยู่ได้นะครับ ถ้าเรามีอ้อยของตัวเอง เพราะนั้น ทุกๆคนครับรีบปลูกอ้อยกันเลยนะครับ จะมีที่หรือไม่มีที่ มีที่มีนิดนึงปลูกได้3กอก็ยังดีฮะนั่นคือต้นทุนนะครับ นั่นคือต้นทุน มีที่1งาน2งานโอ้โห เราเวลาเราปลูกเนี่ย ถ้าเราบำรุงดีๆอ่ะมันได้ปริมาณน้ำเยอะนะครับ1งาน2งานเนี่ย นะครับขอแค่นี้เอง ต่อให้มันไม่มีต่อให้เราไม่มีขายทั้งปีอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เรามีอ้อยมากแค่ไหนต้นทุนเราก็น้อยลงไปแค่นั้นนะครับ เราก็จะไปในเรื่องของอย่างอื่นไปนะสำหรับต้นทุนก็ขวดแก้ว น้ำแข็ง ใช่น้ำแข็งค่าน้ำมัน หลอด ครับ แล้วก็ลงทุนตัวเราคือค่าแรงของเรา ค่าแรงไม่คิดนะถ้าคิดค่าแรงก็ต้นทุนเยอะไปอีกมันก็คืองานที่เราทำนะ ก็ สู้ๆนะครับสู้ๆวางแผนนะลองวางแผนดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะพูดถึง เรื่องของ ระยะเวลา ช่วงเวลาดีกว่าช่วงเวลาสำหรับการปลูกอ้อยที่เหมาะสม นะครับที่เหมาะสมในที่นี้หมายถึงว่าเฮ้ย ฤดูไหนอ้อยมันขาด ฤดูไหนอ้อยมันไม่มี แล้ว ถ้าทำยังไงเราถึงจะมีอ้อยต่อทั้งปีแล้วจะปลูกตอนไหนแบบว่าเราไม่ต้องดูแลอะไรเลยปลูกแล้วจบใส่ปุ๋ย แต่เราไม่ต้องมีระบบน้ำมันอยู่ได้ทั้งปีถึงเวลาตัดได้อ่ะเราปลูกเดือนไหน หรือเราจะดูแลแบบดีๆ นะทำระบบน้ำแต่ต้องปลูกเดือนไหน อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นในความคิดของผมนะ ไม่ได้ถือว่าเป็นบรรทัดฐานที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟัง นะครับ ถือว่าเป็นแชร์นะครับแชร์ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์แชร์ ผมวิเคราะห์นะผมใช้คำว่าผมวิเคราะห์แล้วก็มีการคาดการณ์ไว้นะครับ เพราะว่าคาดการณ์จากอะไรคาดการณ์จากว่าผมเคย นำอ้อยนะครับ ผมเคยนำอ้อย อายุ7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11เดือน12เดือน12เดือนกว่าเป็นปีมาคั้นทุกอายุ นะครับปรากฏว่าที่เขาบอกว่าอ้อย7เดือนคั้นได้มันคั้นได้จริงนะแต่มันคั้นในช่วงโคนช่วงล่างๆนะมันยังไม่เต็มที่นะยิ่งถ้าแบบว่าปลูกแบบโดยที่ไม่ลอกกาบเนี่ยมัน ไม่ได้มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะความหวานของน้ำกลิ่นอะไรต่างๆมันยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงจริงๆนะครับแต่ถ้าใครจะปลูกแบบบำรุงลอกกาบแล้วก็ ก่อนตัดให้มันแล้งจริงๆ หยุดให้น้ำให้มันหวานจริงอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่การดูแลของแต่ละคนนะ แต่สำหรับผม เดี๋ยวจะมาอาจจะมีสักบางคลิปนะจะ พากัน ช่วยกันวิเคราะห์นะว่าเราควรปลูกอ้อย ให้มีตลอดทั้งปีเนี่ยในช่วง เดือนไหน เดือนไหนถึงเดือนไหนเดือนไหนถึงเดือนไหนนะ อย่างน้อยปีหนึ่งปลูกสัก3เขาเรียกอะไร3ไตร ถ้าเป็นปีนะ ปีนึงมี3ไตรมาสนะไตรมาสหนึ่งจะมี4เดือนใช่ไหม4 3 12นะครับ ปลูกช่วงไหน ปีหนึ่งปลูกอย่างน้อยนะปลูกสัก3ครั้ง3ช่วงนะให้เรามีอ้อยคั้น ทั้งปีแต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราปลูกแล้วเราต้องมีระบบน้ำนะครับ แล้วจะมีอีกช่วงหนึ่งที่ เราไม่ต้องมีระบบน้ำปล่อยธรรมชาติได้เลยนะครับ สวนที่ผมไปตัดมาเนี่ยเขาทำแบบนี้แหละปลูกใส่ นาเลยในช่วง <laughs> เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งวันอันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็สรุปยอดขายวันนี้ก็อยู่ที่840 บาทนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้เพื่อนๆ ชาวอ้อยคั้นน้ำหรือคนที่กำลังจะ ทำอาชีพเสริมหรือ อาชีพหลังออกจากงานนะครับใครจะตัดสินใจก็ ลองวิเคราะห์ดูนะลองวิเคราะห์ดูแต่ต้องขยันนะฮะว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้จะได้700-800มันไม่ได้ทุกวันนะครับ บางวันพันกว่าบาทผมก็เคยได้พันกว่าบาทแต่มันไม่ใช่ทุกวันนะครับ อยากให้ลองวิเคราะห์ดูว่าเราไหวไหมเรามีภาระที่ มันจะพอ ค่าใช้จ่ายไหมนะครับลูกกี่คนภาระหนี้สินอะไรต่างๆนะครับลองวิเคราะห์ดูก่อนใจเย็นๆครับใจเย็นๆแต่ที่สำคัญฮะ ปลูกอ้อยก่อน ตัดคั้นขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ศึกษานะศึกษาเรียนรู้ไปก่อนนะครับ โอเคนะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเวลาผมพูด วันนี้ผมมาคนเดียว <laughs> สมาธิผมจะอยู่กับโทรศัพท์ไงถนนมันจะไม่ค่อยอยู่โอเคครับมันก็อันตรายอยู่นะถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีนะเท่าไหร่นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ